Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับ วันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2025 หรือว่า 2568 นะครับ เรามาคุยกันถึงนักเตะอิตาเลียน 2 คนในทีมลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ เป็นอิตาเลียนคอนเน็กชัน ที่ ผลงานต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย สร้างความพึงพอใจแล้วก็ประทับใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือเฟเดริโก คีเอซ่าแล้วก็โจวานนี่ เลโอนี่ น่าเสียดายนิดนึงตรงที่เลโอนี่เนี่ยไปเจ็บก็เจ็บจากเกมแรกของเขาเนี่ยแหละครับ ซึ่งเข้าตาหลายๆคนมากๆ แล้วก็ คาดหวังถึงอนาคต ที่รอเขาอยู่เลยนะครับ โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้แต่นั่นแหละโอเคมันก็เป็นจังหวะเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอล ตอนนี้ก็คงต้องเอาใจช่วย เด็กดาวรุ่งคนนี้นะครับอายุแค่ 18 ปีว่าหลังจากที่หายเจ็บกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วกลับมาเล่นให้ลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมหงแดงนะครับขณะที่คีเอซ่าเนี่ยแฟนบอลก็ชอบมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับในเรื่องของความมุ่งมั่นทุ่มเทที่เขาแสดงให้เห็น ตอนนี้ซีซั่นนี้ ผมคิดว่าณเวลานี้นะเคียซ่าดูดีขึ้นกว่าปีที่แล้วในเรื่องของความฟิตความพร้อม การเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็อิทธิพลหรือว่า Impact ที่มีต่อเกมนะ ในฤดูกาลนี้จริงๆเราได้เห็นผลงานของนักเตะตัวสำรอง แล้วก็การแย่งตัวจริงที่เข้มข้นที่ลิเวอร์พูลนะครับถ้ามองไปในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีการแย่งชิงที่ดูเดือด แล้วก็ช่วยยกระดับ ทีมขึ้นมาให้เป็นทีมที่ มีขุมกำลังที่ดีนะครับ อย่างตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยมีโกดี้กักโปจองอยู่เสียหลุยส์ดีอาร์สไปก็จริงแต่ว่าการขึ้นมาของเจ้าหนูลิโอเอ็นกูโมอาก็จะเป็นการท้าทายที่น่าสนใจนะครับหรือว่าตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยนักเตะใหม่ทั้งคู่ทั้งอเล็กซานเดอร์อีซักทั้งอูโกเอกิติเก้ตำแหน่งทับการชนกันอยู่ถ้าตอนนี้ยังหาจังหวะการเล่นร่วมกันไม่ได้มันก็ต้องแย่งตำแหน่งเบอร์ 9 กันนะครับหรือว่าแบ็กซ้าย มิลอสเคอร์เคสกับแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กขวาเชลมี่ฟริมปงกับคอนเนอร์แบรดลีย์หรือจะเป็นคู่กองกลางนะครับที่ จะว่าไปก็น่า หนักใจแทนอาร์เนอร์ซาลอต นะครับเพราะแลนกราเฟนแวกอเล็กซิสแมคลิสเตอร์โดมินิกโซโบสไลก็ดีหมดนะครับ หรือโซโบจะขยับขึ้นไปเบียดแย่งตำแหน่งเบอร์ 10 กับโฟลเรนเวียสเนี่ยมันมีการแย่งชิงที่ เข้มข้นมากนะครับ ตัวสำรองคนอื่นๆอย่าง ลีโอเอ็นคูโมอาอย่างที่บอกหรือว่าเคอร์ติสโจนส์หรือว่าอย่างจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ผู้รักษาประตูเนี่ย ก็อยู่ในข่ายที่ไว้ใจได้นะครับ โจโกเมสอีกคนหนึ่งโอเคแม้ว่าเกมล่าสุดกับเซาแธมป์ตันเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย ในกลุ่มเนี้ย ก็จะเห็นถึงความ เข้มข้นด้านคุณภาพนะครับแล้วก็รวมไปถึงเฟเดริโก คีเอซ่ากับโจวานนี่เลโอนี่ด้วยนะ ทีนี้ด้วยความที่2คนนี้เป็นอิตาลีเนี่ย นักเตะอิตาเลียนที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลเนี่ยเอาจริงก็ไม่ได้มีใครที่ประสบความสำเร็จในระดับที่ ขึ้นมาเป็นที่พูดถึง นะจะไปแบบเทียบเท่านักเตะคนอื่นไม่ต้องอะไรมากก็ถ้าเกิดว่ากองหลังก็ได้แบบฮูเปีย หรือว่าเป็นที่พูดถึงในระดับแบบยอนอันเดรีเซ่ไหม ที่ยังถือว่าแม้ว่าจะไม่ได้ว่าพีคสุดๆแต่ก็อยู่ในที่จดจำกองกลางนี่เพียบเลยอย่างชาบีอลอนโซ่ไหมมาสเคลาโนถึงตรงนั้นไหมกองหน้าซัวเรสไหมตอเรสได้ไหม พวกนี้ไม่มีใครอิตาลี แต่ว่าเป็นที่จดจำแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จำนักเตะอิตาเลียนในทีมลิเวอร์พูลได้นั่นแหละเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับ อาจจะไม่ได้มี ความหวือหวาด้านอารมณ์ว่า คนนี้ประสบความสำเร็จแบบเต็มที่กับทีม นักเตะ อิตาเลียนกับลิเวอร์พูลเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ก็มีแค่6คน จริงๆ5คนด้วยซ้ำตอนที่อยู่กับทีมกาเบรียล ปาเลต้าเนี่ย ตอนหลังเขาเป็นอิตาเลียนนะ ถือพาสปอร์ตอิตาเลียนแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลโลก กับทีมชาติอิตาลีด้วยปี 2014 แต่ว่าตอนมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย 2006 ถึง 2007 เนี่ยนะครับเขายังเป็นนักเตะอาร์เจนตินาอยู่นะ เป็นกองหลังนะครับเป็น นักเตะชุดเดียวกับที่เป็นแชมป์เยาวชนโลกชุดเดียวกับเลโอเนลเมสซี่นะครับที่อาร์เจนตินาเป็นแชมป์เยาวชนโลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับปี 2005 นะฮะนั่นแหละเขาเปลี่ยนไปเล่นอิตาลีทีหลังเพราะฉะนั้นจะบอกว่าปาเลต้าเป็นอิตาเลียนไหมเนี่ยโอเคตอนนี้เขาเป็นอิตาเลียนแต่ว่าตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเป็นอาร์เจนตินา แล้วก็ถ้าจะเป็นนักเตะอิตาเลียนจริงๆที่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลคนแรกเนี่ยก็ต้องเป็นดานิเอเล่ ปาเดลลี่นะครับเป็นผู้รักษาประตู นะก็ยืมตัวมาจากซามโดเรียปี 2007 แล้วได้เล่นแค่เกมเดียวนะฮะแล้วก็กลับไปซามโดเรีย นะครับหลังจากนั้นก็จะมีอันเดียดอสเซนาอันเดียดอสเซนานี่เป็นที่จดจำหน่อยเพราะว่ายิงแมนยูไนเต็ดได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเกมที่ชนะ 4-1 นะครับแล้วก็ยิงเรอัลมาดริดได้ด้วยนะอันเดียดอสเซนาเป็นแบ็กซ้าย 2008 ถึง 2010 นะครับอันนี้มาจาก อูดิเนเซ่แล้วก็ย้ายไปนาโปลีเล่น 31 เกมนะ ยิง 2 ประตูก็ถือว่าโอเคอยู่ได้อยู่ <coughs> อัลเบโต ควิลานี่นี่กองกลางจากโรม่า ก็อยู่ 3 ปีนะครับ 2009 ถึง 2012 เขาย้ายมาแทนชาบีอลอนโซ่เพราะอลอนโซ่ไปเรอัลมาดริด ก็ดึงมาจากโรม่านะครับก็ได้เล่น 28 เกมมีจังหวะที่เข้าตาแฟนบอลก็อาจจะเป็นลูกจักรยานอากาศ รู้สึกจะไม่ได้เป็นประตูนะลูกนั้นนะครับจากยานอากาศก็เล่น 28 เกมยิง 2 ลูกนะ แล้วก็ย้ายไปมิลานก็ไม่เอาจริงๆก็ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับอาควิลานี่ฟาบิโอบอลินี่เจ้าเสือคาบดาบนะ จาก โรม่าอีกคนหนึ่งเป็นกองหน้านะครับย้ายมาปี 2012 แล้วก็ออกไปปี 2015 นะครับไปซันเดอร์แลนด์ อันนี้เป็นแดนโรเจอร์สคว้าเข้ามานะครับก็เล่นทั้งหมด 38 เกม 3 ฤดูกาลนะ 38 เกมยิง 3 ประตู ก็ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ ที่ดังที่สุดที่ย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือคนล่าสุดมาริโอบาโลเตลลี่ 2014 ถึง 2016 นี่ดึงมาจากมิลานแล้วก็ 2 ปีก็กลับไปมิลานเล่น 28 เกมยิงแค่ 4 ประตู 2 ฤดูกาลยิง 4 ประตู เพราะนั้นเนี่ยโอเคแหละบางคนอาจจะมาแบบไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักบางคนอาจจะมาแบบเป็นที่รู้จักแล้วแต่ว่านักเตะอิตาลีกับลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้คลิกกันเท่าไหร่นะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นเคียซ่า ที่ย้ายมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็เลโอนี่ที่เพิ่งจะย้ายมาในฤดูกาลนี้ก็น่าสนใจนะอิตาเลียนคอนเน็กชันล่าสุด ในเวลานี้นะครับเคียซ่าเนี่ยอายุ 27 ย้ายมาเนี่ยด้วยค่าตัว 12 ล้าน 5 จากยูเวนตุส เป็นนักเตะอิตาลีคนที่ 2 นะที่ได้เหรียญพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอ้โหมาลงสนามในช่วงท้ายจนแบบว่า ได้สิทธิ์ที่ได้เหรียญพอดีฤดูกาลที่แล้วเขาได้เล่นพรีเมียร์ลีกแค่ 6 เกมนะเล่นตัวจริงเกมหนึ่งตัวสำรอง 5 เกมแล้วก็รวมทุกรายการเนี่ยเล่น 14 นัดนะครับพรีเมียร์ลีกไม่มีประตูเลยแต่ว่ารวมทุกรายการเนี่ยมี 2 ลูก ทีนี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเคียซ่าโดนตัดชื่อออกจากการทัวร์เอเชียของทีม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยส่งชื่อเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่มีชื่อนะครับไม่มีชื่ออยู่ใน list A อีก เพราะนั้นเนี่ยโอ้ มันก็ดูเหมือนอนาคตของเขาเนี่ย โดยเฉพาะตอนที่ถูกตัดชื่อทัวร์เอเชียเนี่ยแหมมันโอกาสย้ายทีมมันมีสูงจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเคียซ่าก็ยังอยู่กับทีมนะ เขาก็ในเมื่อยังไม่ได้ย้ายไปไหน เขาก็ โฟกัสที่ลิเวอร์พูลนะครับโดนตัดชื่อออกจากแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่เป็นไรก็ลุยในถ้วยรายการอื่นที่เหลือช่วยทีมได้เต็มที่เท่าไหร่ก็เต็มที่เท่านั้นนะครับแล้วเขาก็ทำให้เห็นตั้งแต่เกมแรกเลย เกมเปิดฤดูกาลที่เจอบอร์นมัธ โดนตีเสมอ 2-2 แล้วก็ เคียซ่าก็ลงมาแทนโฟเรียนเวียสแล้วก็ทำประตูชัยให้ทีมได้ลูกที่เอี้ยวตัววอลเล่นะครับ 3-2 ก่อนที่จะไปชนะ 4-2 ในที่สุด แล้วทุกเกมที่ลงสนามมาเนี่ยเคียซ่าดูมีบทบาทกับทีม แทบจะทุกนัดเลยลงมาแล้วมีอิทธิพลต่อเกมนะในฤดูกาลนี้ยังไม่ได้เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนะครับเล่นตัวสำรองไป4เกมยิงไปแล้ว1ประตูก็ประตูสำคัญอย่างที่บอกเล่นในลีกคัพอีก1เกมก็คือนัดล่าสุดนี่แหละที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่เจอเซาท์แฮมป์ตัน เกมนั้นเขาก็เล่นดีมากนะครับมีส่วนร่วมกับทีม2 แอสซิสต์นะครับแล้วก็อย่างลูกที่2ที่แบบดูดบอลลงแบบนิ่มนวลมากแล้วก็ไหลให้เพื่อนคือจะยิงเองก็ได้แต่ไม่ยิงเองไหลให้เอกิติเก้ เพราะว่าเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านี่คือนักเตะที่ทำเพื่อทีมโดยแท้แล้วก็ในระหว่างเกมเราจะเห็นเคียซ่าเนี่ยโอ้โหขยับเคลื่อนที่ช่วยตลอดแล้วก็ยังมีกระตุ้นเพื่อนๆด้วยนะครับมีบอกน้องแนะนำน้อง ทำทุกอย่างที่แบบ เนี่ยคือนักเตะที่เป็น team player โดยแท้เลยเล่นเพื่อทีม แล้วเขาก็แสดงเห็นถึงทิศทางที่ดีมากๆนะครับก็ หลายคนเชียร์จริงๆนะผมเองก็เอาใจช่วยเคียซ่าอยู่ตำแหน่งที่เขาจะต้องแย่งเนี่ยจริงๆมันเขาเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะอย่างเฉพาะเกมกับเซาแธมป์ตันเนี่ยเขาเล่นตั้งแต่ขวากลางซ้ายเล่นหมดเลยตัวรุกนะครับ หน้าเป้าเขาก็เล่นได้เพราะนั้น การมีเคียซ่าอยู่ณเวลานี้นะผมคิดว่า มันมีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วในวัย 27 ปีเนี่ยเคียซ่าผมว่าสามารถอยู่ต่อได้ยาวๆถ้ามันคลิกลงตัวแล้วเข้าตาอาร์เนอร์สล็อตนะครับส่วนโจวานนี่เลโอนี่เนี่ยโอเคตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่างการพัก รักษาตัวนี่แหละแต่ว่าเราได้เห็นแววของเขาจริงๆเป็นเกมแรกเลยนะเป็นเกมเดบิวต์เกมเปิดตัว ซึ่งหลายคนอยากเห็นเลโอนี่มากเพราะว่าอย่างมาร์เกอีเนี่ยได้เห็นได้รู้อยู่แล้วว่าเป็นใครดีกรีขนาดไหน แต่เลโอนี่เนี่ยยังนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามกัลโช่ก็แทบจะเรียกว่าไม่ได้รู้จักเขาเท่าไหร่นะครับรู้ว่าโดดเด่นกับปาม่ามีรายละเอียดมีข้อมูลมาว่าโอ้เด่นมากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกระโดดขึ้นมาเลยคือเลโอนี่เนี่ยขึ้นมาจากเซเรียซีกับปาโดวามาซามโดเรียอยู่เซเรียบีแล้วก็มาเล่นเซเรียอาเลยในเวลาที่รวดเร็วนะครับอยู่เซเรียอาเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยช่วงแรกก็ในมือของฟาบิโอเปคเคีย ก็โอเคโดดเด่นในระดับหนึ่งแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นคริสเตียนคีวูเนี่ย โอ้โหเด่นมากนะครับโดยเฉพาะเล่นกองหลังเซนเตอร์แบ็ก3คนเขายืนเซนเตอร์ทางขวาหรือถ้าเล่นเซนเตอร์2คนคู่เนี่ยเขาก็เล่นเซนเตอร์ตัวขวานะครับแล้วโดดเด่นมากคริสเตียนคีวูย้ายไปคุมอินเตอร์เนี่ยเขาอยากดึงเลโอนี่ไปอยู่ด้วยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อินเตอร์หรือแม้กระทั่ง AC มิลานยูเวนตุสทีมใหญ่ในอิตาลีเนี่ยแม้ว่าจะมีความสนใจในตัวเลโอนี่นะแต่ว่า นโยบายของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ยังไม่พร้อมที่จะทุ่มเงิน ที่จะซื้อนักเตะดาวรุ่งอายุ 18 คือมันไม่แน่นอนไม่มีอะไรการันตีไงแม้ว่าตัวโค้ชจะอยากได้แต่ว่านโยบายสโมสรก็มาก่อน ลิเวอร์พูล คว้าตัวเลโอนี่ไปร่วมทีม 26.5 ล้านปอนด์นะครับหรือเป็นการลงทุนที่ไม่ถูกนะ 26.5 ล้านกับเด็กวัย 18 นะครับเพราะนั้นเนี่ยด้วยข้อเสนอของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ทำให้ไม่มีคู่แข่ง แต่เนี่ยก็เป็นการ มองของ ทีมงานของลิเวอร์พูลเนี่ยว่านักเตะคนนี้ ไปได้นะครับก็ฤดูกาลที่แล้วทั้งซีซั่นเนี่ยก็เล่นในเซเรียเนี่ย17 เกม สไตล์ที่ทำให้เขาโดดเด่นเนี่ย เขาเป็นกองหลังสมัยใหม่นะครับเซนส์เกมรับสูงมากแรงปะทะดีอ่านเกมดีครองบอลได้หรือว่าพาบอลขึ้นมาเปิดเกมได้ นะครับเล่นได้ทั้ง2เท้าด้วยลูกกลางอากาศเยี่ยมเพราะว่าความสูงของเขา195เซนติเมตรนะครับเขา ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ถ้าวัดเฉพาะนักเตะที่อายุไม่ถึง21ปีนะ ทั่วยุโรปเลย ไม่มีใครชนะลูกโหม่ง มากไปกว่าเลโอนี่ 63% นะครับโหม่งเคลียร์เนี่ยเฉลี่ยเกือบ5ครั้งต่อเกม ไม่เงอะงะเวลามีบอลอยู่กับเท้าอ่ะเขา control บอลได้ดีนะครับแล้วก็ดูท่วงท่าเป็นธรรมชาติมาก จริงๆแล้วที่ผมพูดมาเนี่ยใครที่ได้ดูเกมกับเซาแธมป์ตันก็คงจะได้เห็น นะครับก่อนที่เขาจะเจ็บเนี่ยเลโอนี่มีแค่ช่วงแรกสุดเลยมีแบบสัมผัสแรกๆเลยที่ได้หม่งบอล2ทีจะหม่งสกัด หม่งครั้งแรกแล้วมันไม่ไปไหนหม่งอีกทีนึงกลายเป็นออกหลังเนี่ยแค่นั้นเองที่มันดูแบบเหมือนตื่นเต้นนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นพอคุมสติคุม อารมณ์ได้โอ้โหไม่มีใครผ่านเลโอนี่เลยแล้วก็เหลี่ยมบอลการ sprint นะครับโดนจิ้มแล้ว sprint ขึ้นไปเพื่อที่จะเบียดเอาบอลเนี่ย กินได้หมดนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเล่นได้ เด่นแล้วที่ผมชอบมากคือ character แล้วก็ หน่วยก้านของเขาอ่ะ เขาสูงสง่ามันดู บึกบึนมันดูแข็งแรงคือ ตั้งแต่บางคนเราเห็น ท่าเดินหรือว่าเห็นแบบ ความสวยงามของเขาอะท่วงท่าหน่วยก้านก็หมดหน่วยก้านจริงๆแหละ มันดูดีมันดูแบบสมบูรณ์น่ะ ประทับใจผมเชื่อว่าหลายคนก็ประทับใจแฟนลิเวอร์พูลเองก็ประทับใจ เพราะนั้นเนี่ยการบาดเจ็บก็เป็นข่าวร้ายนะแต่ว่าแน่นอนนะฟุตบอลกับการบาดเจ็บมันเกิดขึ้นได้ ก็เอาใจช่วย น้องนะครับให้หายเจ็บกลับมาเร็วๆแต่ว่าเรามองเห็นอนาคตเลยสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะ อ่ะนักเตะอิตาเลียน นะครับ Italian connection นะเคียซ่ากับเลโอนี่ ดูว่าจะ สามารถ ไปได้ไกลกว่าคนอื่นๆที่เคยผ่านมาไหมนะครับ ปาเดลลี่ ปาเลตตา ดอสเซนา อควิลานี บอลินี รวมถึงบาโลเตลลี่นะครับ โอเค ใครเห็นเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ แฟนๆนะครับ เคียซ่าแล้วก็เลโอนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่กับคลิปประจำวันนะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ